วันเกิดใครครับ
มันเกิดนี้
แล้วโดนไปกี่ลูกครับ
หลายลูกครับพี่
ลูกเดียว ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
จะเอาลูกน่าเกลียด
เหรอ
ลูกเดียว
หรือว่าเอาลูกธรรมดา
ลูกไอ้
แต่โดนไหนรูปเป็นคนน่าเกลียดอ่ะ
เฮ้ย
พ่อมึงน่าเกลียดสุดๆอ่ะ
อันนี้วิดีโอป่ะ
ลูกไหนวะนาเกียรติมีลูกไอ้เนมลูกเดียวนะเว้ย
ก็ขนาดกูพยายามสุดๆแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็
อะไรแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
40 แล้ว แต่ว่าลูกเมียยัง
อายุเหรอ
จะแสยิดแล้วไอ้เหี้ยจะเสียแล้วเนี่ย
ไม่มี ลูกเมียยังไม่มี
เชงเม้งว่ะ
กูพลาดแค่ลูก
วันนี้ผมก็คลีนชีทแล้วครับ
ไอ้เนมลูกเดียวเองนะเว้ยไอ้เหี้ยนอกนั้นไม่พลาดนะเว้ย
ผมยิงผมบังผมยิงวันนี้
ให้เขาดิเฮ้ยวันนี้เขายอมไม่แพ้ใครเลยเนี่ย
พูดหน่อยสิแบบผู้ออกบอร์ดหน่อยวันนี้วันเกิดทำอะไรบ้าง
แพ้พ่อกูเนี่ยพ่อกูเนี่ย วันเกิดก็
ตกปลาหรือยัง
ยัง
วันนี้สีแดงบ๊วยต้องโทษกองหลังนะครับ
เฮ้ยเบอร์ 19ไอ้เบอร์19ไปสับขาหน้าประตูเขาเลยเตะเขา
คนถ่าย เนี่ย ชอบประมาณนี้แหละเดี๋ยวเอาผ้าเทปพัน
อันนี้ผมรักองค์กรครับ
ไอ้นี่พี่ไปร้านสักอ่ะพี่เจอคนหนึ่งสักแม่งตลกมาก
ผ้าเทปพัน
สักแบบ
สักเป็นรูปโน้ตเชิญยิ้ม
ไม่คิดว่ามึงจะสักได้คำเนี้ย
คนนี้ใครครับ
เป็นฝรั่งไม่รู้ว่าสัญชาติไหน
งอนวันนี้ไม่ค่อยได้บอลวันนี้ไม่ค่อยได้บอล
โอ้ยคนนี้ยิงเข้านะครับจ่อๆหนึ่งหลา
แต่ก็จิ้มข้าวจิ้มข้าว
ยิงเหรอ
แต่บอลยังไง
นี่วันนี้เรามาแดงคู่กันเตะเราแดงคู่กันหน่อย
ยิงเหรอเขาเรียกว่าปิ้นเข้าไม่ใช่เหรอบอลลูกกันนะ
แดงคู่กัน1 2 3วันนี้ยังไม่โดนเตะไม่สมน้ำหน้า
เฮ้ยเขาเรียกว่าปิ้น
อะไรนี่
เตะ
เข้าไม่ใช่เหรอ
นี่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 มิซูโน่มิซูโน่เหมือนกันนี่อย่างนี้เลย
เนี่ยเหยียบก่อนเลย ไอ้ยาเหยียบ
ฟอร์ม
มันจะระเบิดไหมเนี่ยคู่นั้นเนี่ย
ไอ้นั่นปลอมแท้ๆ ไม่ใช่ของแท้ไอ้นั่นปลอมแท้ๆ
มันบวยแท้ๆไม่ใช่บอลแท้ๆ
ไม่บวยนะเนี่ย